มะพร้าวเนี่ยมันปลูกยังไงคะพี่ตีในแบบปลอดสารพิษมันสามารถปลูกได้ไหมเอ่ยมันมีเคล็ดลับไหมคะในการทำให้มะพร้าวเราเนี่ยมีรสชาติหวานได้เราจะได้น้ำมะพร้าวนะคะที่หวานนะคะไว้ทานกันนะคะ
หวานเปรี้ยวซ่านะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะอร่อย
I could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air and now it's starting to spin. You make me feel kind of
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพรวันนี้นะคะพรได้รับเกียรติจากคุณมนตรีบุญจรัสประธานกรรมการบริษัทไทยกรีนอะโกรและประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่ตีนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะพรนะคะจะมีเรื่องราวของเกี่ยวกับมะพร้าววันนี้พรนำน้ำมะพร้าวมาเลี้ยงพี่ตี <laughs> พรก็เลยอยากรู้ว่ามะพร้าวเนี่ย
ขอบคุณครับ
มันปลูกยังไงคะพี่ตีในแบบสไตล์ไทยกรีนอะโกรหรือแบบปลอดสารพิษมันสามารถปลูกได้ไหมเอ่ยมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ครับ มะพร้าวเนี่ยปลูกในแง่ของสารพิษนี่พี่คิดว่าก็ง่ายกว่าการปลูกพืชชนิดอื่นๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องด้วยกายภาพเขาเนี่ยเขามีความแข็งแรงพวกเพลี้ยหนอนแมลงราศัตรูพืชหรือโรคพืชต่างๆเนี่ยเข้ารบกวนได้ยากนะแต่ก็จะมีปัญหาสำคัญก็คือพวกด้วง
ค่ะ
นะพวกด้วงกวางอะไรต่างๆแล้วก็พวกกระรอกหนูที่ จะมาทำลายกัดกินนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็ทราบว่าที่ไทยกรีนอะโกรเนี่ยเราก็มีสวนมะพร้าวน้ำหอม
ใช่ค่ะพี่ตี
ที่ปลอดสารไม่ใช้สารพิษอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คิดว่าไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะครับแต่ทุกเรื่องหรือทุกงานทุกเรื่องราวที่เราจะทำเนี่ยมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะที่หนูเห็นเกษตรกรที่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวเนี่ยพี่ตีเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างพรเนี่ยไปซื้อน้ำมะพร้าวกิน
ครับ
บางที่เนี่ยเหมือนเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะพี่ตีแต่มันไม่หวานเลยมันมีเคล็ดลับไหมคะในการทำให้มะพร้าวเราเนี่ยมีรสชาติหวานได้
ก็ มะพร้าวเนี่ยมันก็มีคำว่าหวานและหอม
ค่ะ
ถ้ามะพร้าวอ่อนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะหวานซ่าๆเปรี้ยวๆ แต่ถ้าบอกว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมแถวสมุทรสาคร สมุทรสงครามเนี่ยมันต้องทั้งหวานและหอม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ ทีนี้ ที่ทางพรไปซื้อกินเนี่ยเทคนิคตามสายพันธุ์แล้วก็เรื่องหนึ่ง ส่วนจะเป็นเทคนิคในการทำให้มันหอมพิเศษ หรือหวานพิเศษนะถ้าตามกลไกของธรรมชาติก็คือเราต้องเอามะพร้าวที่มีความอ่อนหรือแก่ที่พอเหมาะพอดีคือช่วง
พอเหมาะ
อายุการเก็บเกี่ยวหรือ shelf life ของเขาเนี่ยต้องหยิบให้ตรงบางคนรีบขาย
อืม
ราคาแพงเขาเอาอ่อนเกินไปบางทีมันก็จะออกไม่หวานมันได้แต่เปรี้ยวหรือจืดหรือแก่เกินไปก็หวานออกชืดหรือจืด
ค่ะ
อันนี้คือเป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้าคนที่มีความเข้าอกเข้าใจแล้วนะรู้สายพันธุ์ว่ามันเป็นมะพร้าวอ่อนปกติหรือมะพร้าวน้ำหอมแล้วเนี่ยคนสมัยโบราณหรือถ้าเป็นคนกลุ่ม FC ของคุณพรของไทยกรีนอะโกรหรือชมรมเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยคุณพรก็อาจจะไปแนะนำเขาได้นะครับว่า
ค่ะ
แล้วอาจจะใช้เกลือนะฮะใช้เป็นเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์ที่เป็นเกลือแกงเนี่ยนะฮะแต่คนสมัยโบราณบางทีเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเกลือเนี่ยทำให้เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะฮะบางคนก็ไปใช้ขี้แดดหรือขี้เกลือแถวที่ทำนาเกลือเขาก็มาใส่ต้นทำให้ต้นอะไรนะลิ้นจี่อัมพวาเนี่ยหวานอร่อยนะครับแต่ถ้าเราซื้อเกลือมาใส่มากเกินไปเกลือหรือโซเดียมเนี่ยไม่ได้เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการแบบยั่งยืน
เกลือเหรอคะ อืม ค่ะ
ถ้าใส่เกลือมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ดินเนี่ยเค็มและแก้ยาก
เค็ม
เปลืองต้นทุนในระยะยาวแต่มะพร้าวเนี่ยจำเป็นต้องมีเทคนิคตรงนี้ไว้บ้างเขาก็จะเอาเกลือเนี่ยมาใส่ไหหรือใส่กะลาแล้วก็เจาะรูให้มันซึมสมมติว่าเราปลูกมะพร้าวเป็น
อืม
ระยะ8เมตรนะฮะต้นที่1เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยบางทีเขาจะใส่ตรงกลางหรือใส่ระยะชิดเข้าไปอันนี้ก็ต้องประสบการณ์จริงๆใส่ชิดมากเกินไปแต่ให้เกลือมันซึม
ค่ะ อ๋อ
ออกมาทีละน้อย นะแต่ถ้าหว่านไปเลยเนี่ยความเค็มส่วนเกินมันจะกลายเป็นทำให้ดินเค็มเหมือนที่เราเจอปัญหาของเกษตรกรเนี่ยมาปรึกษาดินเค็มแก้ยากแทบจะต้องเปลี่ยนอาชีพเลยอาจจะต้องไปปลูกพืชทนเค็มแทน
ค่ะ
นี่คืออันที่หนึ่งว่าเกลือที่ทางพรอยากจะให้ทำไงให้FC เราเนี่ยสามารถมีคุณภาพน้ำมะพร้าวอ่อนที่อร่อยนะครับอันที่สองก็คือสารอาหารนะครับสารอาหารเนี่ยเกษตรกรโดยทั่วไปที่เขาไม่ได้เข้ามา ที่ชมรมเกษตรปลอดสารพิษหรือไทยกรีนอะโกรเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ฉีดปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบโดยหารู้ไหมว่าการฉีดพ่นนี่ก็มีต้นทุนสูงไหม
มีสูงค่ะพี่
มีต้นทุนสูงแล้วก็ฮอร์โมนก็แพง
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาใช้พวกความอุดมสมบูรณ์ของหินแร่ภูเขาไฟเนี่ยที่ประกอบไปด้วยฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยคือธาตุหลักนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันพวกธาตุรองแล้วก็มีไอ้พวกจุลธาตุที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนเนี่ยพวกเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมนิกเกิลทองแดงไอ้พวกนี้เอามาหว่านไว้ใต้ทรงพุ่มรอบโคนต้นมะพร้าวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุสารอาหารที่มันครบถ้วนสมบูรณ์นำมาซึ่งการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันและส่งผลมาการคุณภาพของน้ำเนื้อและผลเนี่ยก็มีความสมบูรณ์รสชาติก็จะอร่อยนะครับอันที่3ก็เป็นเรื่องของเทคนิคการให้ปุ๋ยหวานนะชาวบ้านเรียกปุ๋ยน้ำตาลบ้างปุ๋ยหวานบ้างสมัยก่อนหน้าตามันคล้ายน้ำตาลทรายแต่จริงๆแล้วคือ ช่วงสมมติว่าเราก็จะเก็บเกี่ยวเอาไปขายเนี่ยเรามาเน้นในเรื่องของการเพิ่มความหวานอีกนิดหนึ่งก็คือใส่ตัวท้ายสูงก็คือพวก 0060
ก็คือปุ๋ยพวกที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดใช่ไหมพี่ตี
ตามท้องตลาดนะฮะไม่แน่ใจปุ๋ยของคุณพรมีหรือเปล่านะฮะพวกตัวท้ายสูงๆเนี่ย
มีค่ะ มีของเราก็มี
ก็ให้เขาใช้ได้
ค่ะ
นะฮะก็ตัวนี้แหละก็คือจะโพแทสเซียมเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลแล้วทำให้มันมีความหวานได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบพอหอมปากหอมคอ
ใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเคล็ดลับนะคะง่ายๆที่ได้จากพี่ตีนะคะในการทำน้ำมะพร้าวนะคะให้หวานนะคะเรียกว่าง่ายมากเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ใช้นะคะก็หาซื้อได้เองนะคะพี่ตีเรียกว่าเกษตรกรเรานะคะแทบจะหมดกังวลได้เลยนะคะในเกี่ยวกับเรื่องการทำให้มะพร้าวของเรานะคะน้ำหวานค่ะ
ครับ หวานแล้วต้องอร่อยไหม
อร่อยด้วยค่ะพี่
อร่อยแบบโชเร่นี่เป็นไงอร่อย
<laughs> อร่อยมาก
อย่างนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมากๆเราจะได้น้ำมะพร้าวนะคะที่หวานนะคะไว้ทานกันนะคะ
หวานเปรี้ยวซ่านะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะอร่อยครับ
ใช่ค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะ ได้เคล็ดลับมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับมะพร้าวนะคะถ้าเกิดอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวหนูก็จะมาถามพี่ตีเพิ่มเติมอีกในเรื่องอย่าพูดถึงเรื่องมะพร้าวเนี่ยคือมันเยอะมากนะพี่ตี
ยินดีครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกเรื่องการดูแลรักษาป้องกันและกำจัดแมลงอีกมากมายเลยแต่ว่าวันนี้เวลามีแค่นี้เดี๋ยวพรต้องมารบกวนพี่ตีอีกรอบนึงนะคะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพรนะคะและพี่ตีนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีจ้ะ